รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับถึงเวลาใส่ใจคนรอบข้างนะครับและนี่คือรายการ คู่นี้เจอกันแล้วก็รักกันได้ด้วยการนัดบอด
เออนะประสบความสำเร็จได้ด้วยอ่ะ
อ่ะเรื่องราวไม่ธรรมดาเจอทั้งคู่นี่เลยครับคุณนัทและคุณเกรซครับ
ค่ะ
และผู้รู้จริงคู่ที่สามครับหนุ่มขี้เหงากับสาวนักแชทคุณนัทและคุณเกรซครับ
ค่ะ
คุณทั้งสองคนอยู่กรุงเทพทั้งคู่หรือเปล่าฮะ
ไม่ครับ
ไม่อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดพิษณุโลก
นี่คุณอยู่พิษณุโลกคุณนะฮะ
อืม
ใช่
กรุงเทพครับ
กรุงเทพจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณสองคนตัดสินใจร่วมชีวิตกันคืออะไรครับ
ก็คือมีวันหนึ่งเนี่ยแฟนโทรมาบอกว่า
อืม
มีคุณหมอ
อืม
อ่ามีมีผู้ใหญ่
ฮะ
ค่ะ
จะจะเหมือนกับเหมือนจะคุมถุงชนอ่ะ
อ่า
อ๋อ นั่นคือคบไปได้นานแค่ไหนอะคะ
เออ
ประมาณสักสองเดือน
สองเดือน สองเดือน
ได้
อุปสรรคมาเลย
พ่อแม่คุณไม่รู้ว่าคุณคบกับเกรซอยู่
รู้
อืม
รู้ไหมคะ
รู้รู้
รู้
รู้
แต่ว่าก็เป็นแค่แบบ
รู้แต่ว่า เหมือนกับแฟนกันอ่ะ
เออ creative event อ่ะ
อ่า
อ่าเออ
มันก็
เกคนนึงหมออ่ะ
กับหมออ่ะ
หมอ
เออ
พ่อแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะว่าหมอก็เออดูมีความรู้กว่าดูดีกว่า
อ่
มี
รวยกว่า
า
ชาติตระกูล
ฉลาดกว่ามีชาติตระกูลกว่า
รู้สึกแย่
ไม่ใช่ผมก็ยกตัวอย่างว่าเออมันเป็นแบบนั้น
อ๋อ
ไม่จะเทียบให้เห็น
เออ
แล้วผ่านไปได้ยังไงอะคะ
ตอนนั้นก็คือตอนนั้นผมแย่แหละแย่แหละแล้วก็รู้สึกว่าแบบยังไม่มีทางสู้อ่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาอายุมากมีเป็นหมอมีบ้านมีก็มีทุกอย่างหมดแล้วใช่ป่ะ
ครับ
อ่า
ตอนนั้นก็รู้สึกแย่แต่ว่าได้
ไอเราเนี่ยก็มีทุกอย่างยกเว้นอนาคตเท่านั้น
ใจร้ายอะ
ไม่ใช่หรอกสิ
อย่างนี้คิดอยู่ความรักรู้สึกแย่
นี่ขี้งอนเหลือเกิน
เออโอเคก็คือไปคุยกับพี่พี่
ค่ะ
พี่พี่ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นพี่ที่นับถือกันรู้จักกัน
ฮะ
อืม
ครับ
ตอนนั้นผมก็เล่าให้ฟังทั้งหมดแหละแล้วผมก็รู้สึกว่าผมแย่ผมเสียใจผมอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งหมดแต่พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาชื่อพี่เบิร์ต
ฮะ
ค่ะ
พี่เบิร์ตถามกลับมาคำเดียวเลยผมว่าแล้วคุณน่ะจะเป็นใครสำหรับแฟนของคุณและแม่แฟนของคุณ
โอ้ย
คุณจะเป็นมันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะแบบคุณจะมีอะไรคุณ
อ่า
อ่า
จะมีเท่าไหร่คุณจะเคยทำอะไรมาแต่ถามว่าตอนนี้คุณน่ะเป็นใคร
เอา เอ้ย
สำหรับแฟนของคุณและแม่แฟนของคุณล่ะโอ้โห
เอา
อืม
เท่านั้นแหละ
โอ้ได้คิดเลย
ตอนนั้นก็เลยขับรถมอไซค์ขึ้นไปไม่ใช่ครับ
ครับ
ไกลไป
ซึ่งผม ผมแนะนำไม่ทำอย่างนั้นเพราะมันจะดูกระจอกมาก อย่าว่าแต่พิษโลกคุณได้
เออ
คนบางปะอินก็เก่งแล้วไอ้
นั่นแหละผมก็เลยตัดสินใจขับรถขึ้นไปพิษณุโลก
ฮะ ครับ
ไปคุยกับแม่เขา
อืม
ตอนนั้นกลัวกลัวตลอดทางเลย
อืม
ครับ
ว่าแบบโอ้ยกูจะเลี้ยวกลับดีไหมวะอยุธยาเลี้ยวดีไหมวะ
ครับ
อืม
พิจิตรเลี้ยวดีไหมวะอ่าจะเลี้ยวกลับท่าเดียวเลยแต่ผมก็ถามตัวเองมาตลอดทางแล้วว่าผมมาเป็นใคร
อืม
แล้วผมก็ตอบผมตลอดผมมารักแฟนผม
โอ้ยคนลุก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 
ผมรักแฟนผมมาก
แต่ว่านี่เขากำลังจะมีข่าวดีแล้ว
วนอยู่กับหัวผมเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมคะ
เออใช่
ใช่
กำลังจะมีงานแต่งงานในวันที่สอง
ใช่ใช่
ใช่
พฤศจิกายน
โอ้เราสอง
ใช่
ครับ
คนจะได้เป็นไปเป็นเป็นแขกในงานแต่งงาน
นี่
ไม่
คุณไหมครับ
คะ
ได้อ่าถูกต้องฮะ
อ่าหนู
นี่คะ
เอาละครับแม่นี่เป็นอีกคู่หนึ่งที่น่ารักเหลือเกินเรื่องราวนัดและเกรซครับ
อืม ค่ะ แล้ว พักผ่อนกันเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวพักผ่อนกันเลยครับ